สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนก็หึ่มโลกพลพลนะครับเทพบิวของเราคว้าเหรียญเงินกรีฑาเยาวชนโลกเทพบิวนะครับพลพล บุญสอนนะครับเข้าเส้นชัยคว้าเหรียญเงินวิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายกรีฑาเยาวชนโลก เทพบิวพลพลบุญสอนเร่งสปีดช่วงท้ายเข้าเส้นชัยคว้าเหรียญเงินในกรีฑาเยาวชนโลกที่เปรู การแข่งขันกรีฑาเยาวชนโลกนะครับ World Athletics ยู ยี่สิบ ปีแชมเปี้ยนชิพลิมาเปรูณกรุงลิมาประเทศเปรูในการวิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายในรอบรองชนะเลิศเทพบิวพลพลบุญสอนนักกีฬากรีฑาทีมชาติไทย ที่รอบแรกเข้ามาเป็นที่หนึ่งของฮิตที่หนึ่งด้วยเวลา สิบจุดสี่หนึ่ง วินาทีโดยในรอบรองชนะเลิศมีสามฮิตฮิตละแปดคนคัดเอาอันดับที่หนึ่งถึงสองของแต่ละฮิตบวกกับอีกสองคนที่ทำเวลาดีที่สุดรวมทั้งสิ้นแปดคนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโดยในรอบรองชนะเลิศครับเทพบิวเร่งสปีดช่วงท้ายเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่หนึ่งด้วยสถิติ สิบจุดสามศูนย์ วินาทีผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จโดยเฉือนชนะอันดับที่สองบราซิลีโคอานาจากแอฟริกาใต้เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีจูงมือกันเข้ารอบไฟแนลสำหรับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเทพบิวพลพลบุญสอนลงแข่งลู่ที่หกปรากฏว่าลมกรดชาวไทยของเราเร่งสปีดช่วงท้ายเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่สองด้วยสถิติ สิบจุดสองสอง วินาทีได้เหรียญเงินมาครอบครองซึ่งสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่คว้าเหรียญรางวัลในกีฬาเยาวชนโลกขณะที่สองนักวิ่งจากแอฟริกาใต้ทั้งแบรสลีย์โคอาน่ากับบายันดาวาลาซาดีกรีเหรียญเงินโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ วิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตามคาด โดยทางด้านของบายันดาวาลาซาวิ่งเข้าเส้นชัยด้วยเวลา สิบจุดหนึ่งเก้า วินาทีคว้าเหรียญทองส่วนอันดับที่สามเป็นบาร์รี่โคอานาที่ทำเวลาได้ สิบจุดสองหก วินาทีได้เหรียญทองแดงนะฮะ สุดยอดจริงๆนะฮะ เทพบิวของเราก็หึ่มโลก ด่วนสายข่าวระดับโลกโพสต์ยืนยันไทยเจ้าภาพชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า อเลสซานโดร กลาสโตโรนะครับนักข่าวชาวอิตาลีชื่อดังซึ่งขึ้นชื่อลือชาว่าเป็นโรมาโนแห่งวงการลูกยาง รายงานว่าสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเตรียมจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ด้วยการเป็นเจ้าภาพเพียงหนึ่งเดียวโดยไม่เอาเจ้าภาพร่วม สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี อยู่ระหว่างการรอประกาศประเทศเจ้าภาพการแข่งขัน วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ซึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่จะเป็นการเพิ่มทีมจาก ยี่สิบสี่ เป็น สามสิบสอง ทีม โดยโควต้าทีมที่มีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า มีดังนี้ ทีมเจ้าภาพจำนวนหนึ่งทีมทีมแชมป์โลกปัจจุบันจำนวนหนึ่งทีมนั่นก็คือเซอร์เบียทีมชิงแชมป์ทวีปจำนวนสิบห้าทีมโดยสามทีมที่ดีที่สุดแต่ละทวีปรวมห้าทวีป ทีมจากเอเชียจำนวนสามทีมไทยจีนญี่ปุ่นทีมอันดับโลกที่ดีที่สุดจำนวนสิบห้าทีมหลังจบฤดูกาลแข่งขันของทีมชาติก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แมตช์ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รายงานล่าสุดจากอเลสซานโดร กราสโตโรนะครับสายข่าวชื่อดังระดับโลกของอิตาลีระบุว่าประเทศไทยวางแผนที่จะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันห้า เพียงชาติเดียวขณะนี้สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกำลังรอคณะกรรมการรัฐมนตรีชุดใหม่อนุมัติในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะฮะ สุดยอดเลยนะครับถ้าไทยเป็นเจ้าภาพเราก็ได้เข้าร่วมในฐานะเจ้าภาพนะครับ ด่วนสื่อเกาหลีใต้ตีข่าวน้องเทนนิสพานิพักษ์ช็อตวินาทีก้มกราบโค้ชเชหลังไทยคว้าทองโอลิมปิก ดังไปทั่วโลกสื่อเกาหลีใต้รายงานว่าข่าวที่น้องเทนนิสพานิพักษ์วงพัฒนกิจ เทควันโดสาวทีมชาติไทยถึงจังหวะน้องนักเทนนิสก้มกราบโค้ชเช เชยองซอกหลังผงาดคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมครั้งประวัติศาสตร์ สองสมัยติดต่อกันโดยสื่อเกาหลีใต้ชื่นชมในความนอบน้อมถ่อมตนของน้องเทนนิสพานิพักษ์วงพัฒนกิจเทควันโดสาวไทยที่ให้ความเคารพกับโค้ชที่ปลุกปั้นเธออย่างโค้ชเช เชยองซอกเป็นอย่างมาก เพื่อแสดงความขอขอบคุณต่อโค้ชที่ช่วยให้เธอประสบความสำเร็จและทางสื่อเกาหลีใต้ยังระบุได้ว่าโค้ชเชได้ลูบที่ศีรษะของเธอ ทางสื่อเกาหลีใต้ยังระบุต่อว่าความผูกพันของน้องพานิพักษ์และโค้ชของเธอเริ่มขึ้นตั้งแต่เธออายุ สิบสี่ ปีเธอต้องจากบ้านเพื่อเข้าแคมป์เธอไม่สามารถทนความเหงาได้มีโอกาสกลับบ้านเพียงแค่สองสัปดาห์แต่ก็ได้โค้ชเชที่ช่วยเหลือเป็นคนสร้างความสำเร็จและสร้างทัศนคติที่ดีให้กับเธอนะฮะ สุดยอดจริงนะครับ สำหรับโค้ชเชของเรานะครับต่อไปนี้โค้ชเชต้องปั้นนักกีฬาคนใหม่เข้ามาแทนที่แล้วล่ะครับส่วนน้องเทนนิสของเราก็ เลิกเล่นกีฬาแล้วชนิดนี้นะฮะเพราะร่างกายเธอทนไม่ไหวนั่นเอง หัวเรือใหญ่ทีมชาติไทยชุดบูล็อกตอบสาเหตุแพ้ยับต่อทีมชาติเกาหลีใต้ เอเมอร์สันเปเรราครับให้สัมภาษณ์หลังจบเกมแรกในศึกโซเอสออนยูสคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเกาหลีใต้ โดยเอเมอร์สันเปเรราหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับของทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบปีให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนัดแรกของการแข่งขันฟุตบอลโซเอสออนยูส เกมดังกล่าวทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีพ่ายแพ้ต่อทีมชาติเกาหลีใต้เจ้าภาพไปนะครับ หนึ่งประตูต่อสี่ผมคิดว่าครึ่งหลังเราทำได้ดีนะแล้วเราสามารถยิงประตูตีตื้นได้แต่ก็มาโดนทำประตูทิ้งห่างออกไป เลยทำให้การเล่นของเรามีความยากมากขึ้นผมมองว่านี่เป็นเกมแรก มันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นมากมายซึ่งเราต้องพยายามลดข้อผิดพลาดตรงนี้ผมยังมองโลกในแง่ดีและพยายามเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดสำหรับเกมต่อไปเอเมอร์สันกล่าวเกมต่อไปครับเราต้องวิเคราะห์เกมการเล่นของอินโดนีเซียรวมถึงสภาพร่างกายของนักเตะว่าเราจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้ ก็ต้องไปดูเกมระหว่างอินโดนีเซียกับอาร์เจนตินาที่จบไปก่อนหน้านั้นคู่ของเราดูการยืนตำแหน่งของพวกเขาและการเตรียมทีมของเราในการรับมือกับพวกเขาส่วนทางด้านเดแคลนธนาดอนไรอันกองหน้าทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีกล่าวว่าผมคิดว่าครึ่งแรกเรายังเล่นได้ไม่ดีพอแม้ว่าเราจะพยายามทำงานอย่างหนักกันตลอดทั้งเกมก็ต้องยอมรับว่าตัวผมทำอะไรได้ไม่มากพอสำหรับการเจอกับอินโดนีเซียผมคิดว่าเราต้องดูการเล่นเกมนัดล่าสุดก่อนแม้ว่าเราจะเคยเจอเขามาก่อนอันนี้แต่เราก็ต้องมามองฟอร์มของพวกเราล่าสุดด้วยโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยนะครับ ยู ยี่สิบ ปีจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในการแข่งขันฟุตบอลโซเอสออนยูสครับนัดที่สองนะฮะที่มองดองเมนสเตเดียมในวันที่สามสิบสิงหาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับ